เอา
คิงอย่ามาลวกบ่าไอ้เสม
เฮ้ยกะชมอ่ะ
เอาสตางค์มาห่อมะนาว แล้วสตางค์มันมีไหน
เอา
ไอ้เสม
โอ้
ใครมาลักมะนาวฮาบะ
เอา
แห้มาได้กินสักเกื้อ
โอ้ปอปอปอไข่มันมาลักของคุณล่ะเขา ผมเนี่ยการเนี่ย ก็คุณยังไปนอนเฝ้าที่ต้นมันท่านไม่ใช่หรอ
ให้ไปนอนเฝ้ามันนี่หยัง
อ้าวก็กันมันหายกะ โอ้ปอ
แฮก็งงเนี่ย
แค่บะนาวหายบะนาวบะได้ยังไม่มีปัญญา จ้างว่าใหญ่ปะ อันแสดงว่าคืนนี้มันถึงมาเอาแหมละ
โอ้เดี๋ยวบื้อให้ไป
ไม่ว่า
ดักเฝ้ามัน
โอ้มันต้องไป เดี๋ยวให้จัดการนี่คิงเอง
เนี่ย เออ
ไอเดียอยู่นี่ละ มันเอาไปนักก่อ
มันก็ไปนักอะหมดต้นอะ
แล้วเดี๋ยวค้างให้มันกี่ต้น
สามต้น
โอ้โหไอเดีย
เนี่ย
บะนาวหายเดี๋ยวผมจะจัดการเถอะ
เออ
ขัดใจเลยเดี๋ยวกี่โมงละ
หกโมงละ
เออเดี๋ยวมันจะข้ามไปก็มาคืนนี้เขาจะมา
เออมาได้ให้จัดการแตนทิ้ง
เออแล้วผมจะไปจัดการเรื่องมะนาว
เออไปเลย
เออ สุดยอดเชื่อไอเสมกะ
โอ้ลุงชัยอย่างน่ะ
โอ้ ก็ฮะทิ้งมาหานะ ฮะกอบเนี่ย
อ๋อ แล้วไอ้เสมไหน
ปูนมันไปพ่อมะนาว
พ่อมันเนี่ย
โอ้ ก็มะนาวฮะปลูกไว้อะ
อืม
คือมันไปพ่อบ่
อ๋อ
มะนาวหาย
โอ้เออมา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 นี่เขาช่วยเขาช่วยเขาช่วย
เอา ฮะไปเนี่ยการฮะเก็บสตางค์เอาหอมไว้
อืม
วันพุธให้จะไปซื้อกระเบื้องทิ้งไปส่งหานอก
อ่า ได้กะเดี๋ยวห้อยไปส่งลุงชัย
เออ
อ่า
ส่งหาซื้อกระเบื้องนะ
ครับ
ฮะจะมาปูพื้นแต่งห้องนอน
เอาโอเคเดี๋ยวผมไปส่งมาพูกอ่ะ
เออ ทิ้งมาถ้าเจ้าเนอะ
โอเคครับผม
หมอกมะนาวหายผู้ชาย ความหลวกมันตึงบะหมี่สักหน่อย มะนาวหายแก้ปัญหามาได้ เนี่ย เขียนไว้เลย การคน ใครจะไปมาลัก ลองเข้ามาเจอบาบะเจอเจอเจอแน่นอน แกนห้าปันเนี่ยการมดการแมง เขาหันเขาไปกล้าเข้ามาลักได้อย่างไรอ่ะ ไม่ก็ ถ้ายิ่งแก้ปัญหาบัดได้โอ้โทโมสังโฆต้องเจอเสม บอกยิ่งแก้ปัญหาบัดได้มันต้องเจอเสมเนี่ยไอเดียสุดยอด อืม
ลุงชัยพร้อมยังจะไปซื้อกระเบื้องอ่ะ
ยัง โอ้
พอผมไปส่งผมจะกะ
ให้กำลังจะไปไถนาเนี่ย
ฮะ ก็นึกว่าจะไปซื้อกระเบื้องอ่ะไป
ไปก็ไปป่ะ เออป่ะ ซื้อกระเบื้องเนาะ
อืม
ป่ะ ไอ้แซม ขี้เอาสตางค์เอาไปไว้ไหนให้จะเอาไปซื้อกระเบื้อง
แม่นแท้เลยฮะ
ขี้เอาไปยัง
มามาพอเลยมาพอผลงานของเสมมาไอเดียสุดแจ่ม มันไปหายไปไหนผมมาไปแพ็กมาแนวกันมดกันแมงฮื้อลุงเนี่ย เชื่อเสมไอเดียแจ่มมัน <laughs> รับรองมาหายสักแกนนะ <laughs> เอ้า ยุ่งเลยบ่เฮ้ย
แล้วมีไหนสตางค์ฮะ
เหลือก็มะนาว
เออ
ที่บอกว่าคิงเอามานี้มะนาวไปจะบอก
เออแล้วมีไหน
เอาล่ะยุ่งเลยบ่เฮ้ย
อ้าวก็แต่ว่าผมเอา กันไว้แพ็กไว้เต็มเนี่ย
มันมีสักใบ
ผมผมถึงบอกให้เขียนดีกว่าห้ามลักมะนาวผมถึงบอกอ่ะ
สตางค์อ่ะ แล้วสตางค์มีไหน
มันมาลากมะนาว แล้วมันเอาสตางค์ไปมะนาวยังอยู่
เออ
ล่ะลุงชัยไอ้ย่างใดเนี่ย
โอ้ผมผมหัวผมหัวอันนี้ผมแก้ปัญหาของคุณ
เราไม่รู้เรื่องเนอะ
ผมแก้ปัญหาให้คุณนะอ้าวอ้าว
แล้วสตางค์มันมีไหน
อ้าวแล้วมะนาวลุงอยู่ก่อนล่ะ
มะนาวมันอยู่
อ้าวก็มะนาวอยู่อ้าว
แล้วสตางค์มันมีไหน
เอา
อ้าวก็ลุงคางมะนาวไปใช่เหรอ
เอาละยุ่งละ
อ้าว ก็มะนาวอยู่แล้วคุณมาถามหาสตางค์ยังหยังก็ผมป้องกันมะนาวให้ลุงอ่ะ
แล้วมันมีไหนสตางค์
เอา เอาแล้วมะนาวอยู่ครบก็
อยู่
แก่นก็มาหาย
เออ
แล้วยิ่งใหญ่จะมาเอาความผิดที่ผมแหม่มกันผมแก้ปัญหาให้คุณล่ะ
นี่ไหน แล้วงานเนี่ยไร
มะนาวอยู่
กินยาตายเหรอ
คิงอย่ามาลวกบ่าไอ้เสม
ไอ้ กะชมอ่ะ
เอาสตางค์มาห่อมะนาว
เด้อ
แล้วสตางค์มันมีไหน
เอาละ
เอาสตางค์ผมไปหูผมห่วงก็มะนาว
ก็ห้าสตางค์ฮะอุตส่าห์เก็บฮะจะปูกระเบื้อง จะซื้อกระเบื้องมาปูห้อง แล้วสตางค์มันมีไหน
กระเบื้องมันต้องไปเนี้ยมันมื่นเอาสาดดีกว่าสาดให้ออกให้ทิ้งกันแล้วกันจบข่าว
เสียดาย
จากฮะ จะนอนกระเบื้อง แล้วคิงเนี่ยไปนอนสาดกายเสม
ครับผมลวดห่อ
ให้ได้นอนสัตว์
ไป
ลวดห่อเผา
ไป
ลวดห่อเผาเลย
เออเผาคิงเนี่ยกะคิงไปไกลๆฮะไอ้เสม
เอาป่ะ เอาเลย เอาป่ะ อ้าวก็หมูเบย ไอ้มา